ครองมาสั่งแบบนี้
เออ
ให้เอาคนของประสงค์สุนทรศิริมานั่งเงี้ย คุณว่ารัฐบาลเขาจะทำได้ยังไงฮะถ้านั่งก็แพ้
ครับ
ถ้าปล่อยให้นั่งรัฐบาลก็แพ้
ครับ
แต่ถ้าไม่ให้นั่ง
ศาลเล่นงาน
ศาลตีโครมปั๊บเดี๋ยวแล้วครับประชาชนไอ้ที่มันเตรียมไว้เนี่ยจะบอกอ้าว
ขัดคำสั่งศาล
หลักคำสั่งศาลเพราะนั้นขอตั้งศาลประชาชนพิจารณา
ลุกฮือขึ้นมา
ก็ไปลุกฮือไปจับนายกนะครับทีนี้ นี่แหละครับทีนี้พอเกิดความวุ่นวายงานนี้ไม่ต้องใช้สงครามครับคุณรับ
เข้าทางแล้ว
เข้าทางอะไรฮะ
เข้าทาง
พอสงครามวุ่นวายปั๊บก็จะมีระเบิดตามวินาศกรรมตามทำให้มันขยายใหญ่โตฮะจนกระทั่งบีบให้นายกต้องออกพรบความมั่นคง
ครับ
นะฮะ หรือสุดท้ายเนี่ยความมั่นคงต้องไม่อยู่ด้วยทหารต้องไม่ช่วยตำรวจต้องเอาไม่อยู่สุดท้ายจะต้องบีบให้นายกออกพรบฉุกเฉินพอเมื่อออกพรบทหารก็ออกมายึดอำนาจ
ครับ ทหารเป็นเจ้าหน้าที่แล้วอย่างเต็ม
เป็นเจ้าหน้าที่ฮะด้วยวิธีนี้ มันไม่ต้องใช้การเมืองหนุนหลังฮะ
ครับอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ที่เขา
เบ็ดเสร็จเลยฮะเสร็จแล้วถ้านายกไม่ออกระเบิดอีกฮะ
ครับ
เขาประกาศกฎอัยการศึกได้เองฮะ
จะปิดสนามบินไหมรอบนี้
เขาประกาศกฎอัยการศึกได้เองนะคุณวิวัฒน์ทหารน่ะเขาไม่ต้องรอนายกประกาศเลยนะแล้วประกาศกฎอัยการศึกปั๊บภาคหนึ่งทั้งหมดเนี่ยสมมติแล้วใครนั่งอยู่ฮะไพบูลย์คุ้มฉายา
ครับ ครับครับ
นั่งภาคหนึ่งอยู่เนี่ย
เสร็จวัน
เพราะฉะนั้นผมต้องบอกพี่น้องไปเยี่ยวไปเคลี้ยงหน้ากากขาวเนี่ยกำลังเข้าทางเขานะ
ลองดูกำลังเล่าเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดให้ฟังนะ
ใช่ไหมฮะ อันนี้ผมเล่าให้ดูมานะหนทางที่ผมเห็นเนี่ยผมเห็นแววอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ส่วนแววอย่างอื่นผมก็ไม่รู้เขาจะคิดแต่พวกนี้คิดอะไรมันก็ได้หรอกฮะมันคิดเดิมๆฮะ
ครับ แบบเดิมใช่ไหมเป็นแบบเดิม
แบบเดิมซ้ำๆความคิดสร้างสรรค์ไม่มีฮะพวกนี้
ครับ
นะครับเพราะนั้นจะสู้กับมันเนี่ยต้องสู้ด้วยสงครามแบบใหม่ๆเสมอต้องสู้ด้วยความคิดสร้างสรรค์อามาตย์เนี่ยมันไม่มีนะความสร้างสรรค์หัวมันทึบนี่อเมริกาเขาคิดไว้ให้นะนานแล้วนะฮะ
ครับ อ๋อมันต้องเปลี่ยน
ไอแนวเนี้ย
CIA ไอ้หน้าแหลมวันดำออกจากระบบการต่อสู้เขาอาจจะชนะนะ
ฮะ ฮะมันคิดแค่นั้นตำราเขียนแค่นั้นนะนอกตำรามันคิดไปแล้วนะมีแค่นี้
กูเอาตาย ไม่ได้ ครับ
นะครับ
มันนั่นน่ะสิเพราะก็เจอรถไฟความเร็วสูงนี่มันไปไม่เป็นเลยไม่รู้จัก
ไปไม่เป็น ไม่รู้จักฮะ เนี่ยโลกหมุนไปเร็วมันตายแล้วต้องดึงโลกให้ช้าไว้ฮะต้องปิดประเทศต้องอะไรดึงให้ช้าไว้เดี๋ยวกูตามไม่ทัน
สู้ สู้ยังไง ทันสมัยที่สุดเนี่ย
กูตามไม่ทัน
คอมมิวนิสต์ขุดคอมมิวนิสต์กับหน้ากากวีมาสู้โอ้ยท่านทันสมัยกันสุดนะ
ทันสมัยไหม ทันเห็นไหมคิดอะไรไม่เป็นนะครับมันก็อยู่แค่นั้นแหละนะแต่หน้ากากวีเนี่ยผมบอกว่าความคิดสร้างสรรค์มากที่สุดเท่าที่เขามีแล้ว
ครับ นะ
ยังพลาดอีกนะ <laughs> ตามคือไปตามฝรั่งเขาแต่ดันไม่ดูไอ้ที่ตามในเมืองไทยมันไม่เหมือนกัน
ใช่
นะเวลาตามไม่ได้ตามทั้งชุดไอ้พวกนี้ก็ชอบก๊อปปี้เขาไม่ชอบ
คนนะ
create ก๊อปปี้ก็เป็นลอกเลยนะ
ครับเอามาเลย
แต่ถ้าเรามาดูปุ๊บเอ้ยดัดแปลงให้มันเข้ากับเราหน่อยนะไอ้นี่ไม่เป็นแล้วครับ
ครับ
นี่บุญแล้วได้หน้ากากวีเนี่ยโคตรเก่งเลย คิดได้แค่นี้สุดยอดมันสมองนะ
ฮีโร่สายพันธุ์ใหม่ของฮอลลีวูดมันไม่มีกลุ่มคนที่สนับสนุนอำมาตย์เลยนี่ไม่มี
นะแต่ของเราหมาป่านะเราไม่หมาป่านะเราเชียร์นี้
เป็นคนของประชา โอ้ของเราเยอะแยะเลยคุณโดงอะไรเนี่ยที่ตัวใหม่เนี่ยสนับสนุนประชาธิปไตยนะในซูเปอร์ฮีโร่อ่ะ
นะ ทั้งนั้นเลย หยิบตัวไหนก็โดนเป็นไตหมดนะ
คนของประชาชน คนของประชาชนนะมันขนาดมันหยิบหน้ากากวีมานะเอาแล้วโอเค
ครับ
นะนี่ก็บอกว่าประยุทธ์กลับจากอเมริกาแล้วนะ
นี่ไอ้เรื่องที่สัปดาห์ที่แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องคุณประยุทธ์
ครับ
ไปอเมริกานี่เราก็จับตาดูตั้งแต่วันที่1แล้วนะไปอยู่10 วันจำได้ไหมฮะ
ไปทำไม ไปทำไม ครับ
เราก็คิดไปเยอะแยะ หนึ่ง
อืม
ก็กลับมาปรากฏว่ามาชี้แจงว่าไม่ได้ไปพบคุณทักษิณเพราะ ASTV ไม่พูดเนี่ย
เออ
บอกไปพบทักษิณนู่นนี่นู่นนี่
อืม
ประยุทธ์กลับมาก็บอกว่าไม่ได้พบนะแล้วก็
อืม
คือจริงๆอ่ะทางเราก็ไม่ได้คิดว่าจะไปพบทักษิณหรอก
อืม
อย่างที่ผมบอกว่าพบทักษิณไม่ต้องไป
เออคุยกันแค่โฟนอยู่บ้านแล้วโทรศัพท์คุยกันก็ได้เออ
สกายเอาไว้ได้นะมันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเนี่ยฮะ
ใช่
คุณก็คุยกับนายกปูยิ่งลักษณ์จบ
เออ
ทำไมต้องไปพบทักษิณที่อเมริกาใน ASTV มีมันสมองไหมฮะ
เออ
คือคนที่ฟังผมบอกว่าแฟนๆ ASTV ควรจะใช้ดุลพินิจหน่อยนะฮะ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรต้องไปพบคุณทักษิณอเมริกา
อืม
นะฮะแล้วปรากฏว่าตกลงว่าโฆษกกองทัพบกก็กลับมาชี้แจงนะฮะก็บอกว่าที่ไปมาเนี่ยภารกิจเต็มเต็มเอียดเลย
อืม อืม
นะฮะไม่มีเวลาว่างเลยไปจริงๆก็คือไปกระชับความสัมพันธ์ไทยกับสหรัฐที่มีมานานกว่า100
อืม
ปี
ร้อยเท่าไหร่เอ่ย180 ปี
180 ปี
ครับ
ร้อยกว่าปีอะนะฮะ
180 ปีฮะใช่
แล้วผมว่าถ้าไปเนี่ยเอ๊ะไม่มีว่าไม่เห็นว่ามีภารกิจไปพบโอบามานะ
เออ
ฮะแต่ถ้ามีเนี่ย
ครับ
ถ้าพบโอบามาเนี่ย
อืม
ผมว่าคุณว่าโอบามาจะพูดว่าไงฮะ
หยุด
<laughs> ไม่ต้องให้ทักษิณหรอกครับ จริงไหม
<laughs> เออใช่ใช่ใช่อืม
นะฮะ คุณไปอเมริกาคุณว่าไอ้ที่พบคุณทั้งหมดเนี่ยมันจะพูดยังไงฮะต้องพูดตามประธานาธิบดีอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่
ดังนั้นการที่คุณประยุทธ์ไปต้องให้คุณทักษิณไปบอกไหมว่าอย่ารัฐประหารนะ อย่ารัฐประหารนะ
เขาเชิญไปอเมริกา
แค่คุณเชิญไปอเมริกาเพราะโอบามานี่มาพูดชัดๆอยู่แล้วที่เมืองไทย
ใช่ อืม
คุณเชิญไปอเมริกา
อืม
มันจำเป็นไหมคุณทักษิณไปบอกว่าอย่าทำนะยุทธอย่าทำแล้วเหรอจำเป็นเหรอฮะ
ครับ
ไม่มีความจำเป็นเลยพี่น้องลองคิดดูไอเราคิดมุมข้ามต่างหากฮะ
อืม ครับ
คือหนึ่งเราไว้ใจอเมริกาได้ไหม
อืม
นะฮะถ้าไว้ใจได้ก็คือจะเป็นอย่างนี้
อืม
แต่มุมหนึ่งอเมริกาโอเคฮะฉากหน้าเป็นแบบนี้
อืม
นะอย่าลืมนะว่ารัฐบาลกับ CIA เนี่ยทำงานคนละมุมกันนะ
ใช่
บ่อยครั้งนะ
รัฐบาลนี้นะใช่ไหม
รัฐบาลของสหรัฐเนี่ย
ครับอ๋อ
การเมืองเนี่ย
ครับ
เขาทำของเขาไปแต่
อืม
CIA เล่นใต้ดินเนี่ยเขาเล่นของเขาไปอีกบอีกอันหนึ่งนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการเดินทางไปสหรัฐเนี่ยผมบอกว่าผมไม่ได้ห่วงคุณประยุทธ์จะเจอทักษิณหรอกมันไม่มีทางไม่เห็นจำเป็นต้องไปอย่างนั้น
อืม เออ
ผมเกรงว่าคุณประยุทธ์จะไปเจอคนที่มันไม่ใช่คุณทักษิณไง
ครับ
คนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามทักษิณอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะ นึกออกไหมฮะเพราะคนเหล่านี้เจอในเมืองไทยได้ไหม
<laughs> ครับ ไม่ได้อะ
เจอเมืองจีนได้ไหม
ไม่ได้เลย
ญี่ปุ่นได้ไหม
โอ้เขารู้หมด
นอกจาก CIA จัดการให้เจอครับ
อืม
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่ามาตอบผมว่าเจอคุณทักษิณ คุณพันเอกวินชัยสุวารีนะฮะ
อืม
รองโฆษกกองทัพบกฝากคำถามไปด้วย
โลศกครับ อืม
ว่าไม่เจอคุณทักษิณแล้วเจอใคร <laughs> อย่าบอกว่า schedule แน่น
เออ
ตารางแน่น
อืม
นี่ตารางแห่งการเปิดเผย
อืม
ถ้า CIA มันเล่นใต้โต๊ะไม่ซื่อกับเรา
อืม
นะฮะเจอคุณในห้องพักโรงแรมก็ได้
ครับ
โทรศัพท์หากันนิดเดียวก็ได้
อืม นะ
นะแต่กลับมา เว็บไซต์คุณวาสนานาโนมก็บอกว่า
เออเนี่ยแหละคุณเปิดคนเปิดโปง
กลับมายิ้มแย้มแจ่มใสดีฮะ
<laughs> ครับ
หน้าตาแจ่มใสพูดมีอารมณ์ดีฮะอารมณ์เสียทันทีถ้าถามว่าไปพบทักษิณหรือเปล่า
เออ
<laughs> นี่คือดูลักษณะนะทีนี้แต่ก็ดูแล้วปรากฏว่ากลับมาก็มีทางกองทัพทั้ง 3-4 เหล่าทัพก็ออกมายืนยันลักษณะเดียวกันคือไม่มีรัฐประหาร
ครับ
แต่เชื่อไหม
ก็มันยืนยันทุกทีอะแต่ก็มีทุกครั้งเหมือนกัน
ครับ
คำยืนยันถือว่าไม่ได้พูดแล้วกัน
อ้าว นะ เสร็จแล้วก็มีเรื่องตลาดหุ้นตก
ไม่งั้นเดี๋ยว โอ้โหสัปดาห์ที่แล้ว เนี่ยคือต้องคุยสรุปประเด็นว่ามันจะมีประเด็นรัฐประหารในประเทศไทย นะ
ก็ประยุทธ์ไปตลาดหุ้นตก
โอ้โหทุกอย่างเลยมัน
<laughs> ประยุทธ์ไม่อยู่
คนไทยมันคิดได้อยู่แล้ว
ไปใหญ่เลยฮะ
แล้วก็ประเด็นสนับสนุนอีกจุดหนึ่งก็คือการตกของ
หุ้นนะ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะฮะร่วงไปนะครับสัปดาห์นะ49 จุด รวมๆนะ70 กว่าจุดในรอบ6 เดือน นะ คือจริงๆอ่ะถ้าดูเฉพาะประเทศไทยบวกกับข่าวรัฐประหารนะเฮ้ยมันจริงว่ะ แ
ใครปล่อยอันเนี้ย
ต่จริงๆอ่ะเอาเรื่องตลาดหุ้นก่อนเอาเรื่องตลาดหุ้นก่อน
เอางี้ดีกว่า ตลาดหุ้นเนี่ยใครปล่อยไอ้เรื่องแบบรัฐประหารหุ้นตกเนี่ยแล้วรัฐประหารเนี่ยคือแทนที่มันตกปกติพอบอกมีรัฐประหาร
ไอ้ตลาดหุ้นเนี่ย ตกอีกเลย
ตกลงไปอีกนะบวกเข้าอีก
ครับ คือคนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยต้องอย่างหนึ่งก็คือคนโง่กินเงินคนที่โง่กว่าต้องบอกอย่างเงี้ยมันก็หลอกกันไปหลอกกันมา
เพราะนั้นไอ้คนปล่อย ก็คนที่มันจะช้อนหุ้นคุณนั่นแหละ
คนจะย้อนหุ้นตอนนี้ในตลาดหลักทรัพย์เองอ่ะมันมีคำสั่งเตือนการเคลื่อนของเงินที่จะต้องกลับเงินกระแสเงินนะฮะประเทศไทยขึ้นลดอัตราดอกเบี้ย
ครับ ครับ
นะอันหนึ่งแล้วก็เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกามีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
กระแสเงินเนี่ยมันวนกลับไปอเมริกานะครับแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวครับทุกภูมิภาคทั่วโลก
ครับ ทั่วโลก ตกหมด
นิเคอีก็ตกนะญี่ปุ่นก็ตกแล้วสัญญาณเตือนมาประเทศไทยก่อนแล้วด้วยซ้ำว่าจะตกแน่นอน
ครับครับ ครับ ครับ
แล้วมันก็ตกครับแต่ว่าประเทศไทยตกอย่างมีนัยสำคัญ
ไอ ฮะ
<laughs> ตกแล้วมีรัฐประหารด้วย
ไอ้สงครามข่าวลือแล้วการเมืองแทรกแซงทุกระบบเนี่ยนะนี่แทรกแซงเศรษฐกิจนะ
ครับ
มันมีข่าวลือเรื่องการปลดประยุทธ์จำได้ไหมจนกระทั่งมาประยุทธ์ไปนู่นแล้วมีข่าวหุ้นตกเพราะรัฐประหาร
ครับ
ข่าวเขาบอกว่าฝรั่งมันรู้วงในมันเลยถอนเงินออกไอ้นั่นก็เทขายนะฮะ
<laughs> ครับ
แต่ปรากฏว่าผู้ว่าการ ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงแล้วว่าอันนี้คือเป็นธรรมชาติของตลาดหุ้นเลยฮะเพราะว่ามันเรียกว่าเงินตลาดหุ้นมันขึ้นมานานถูกไหมฮะเขาต้องเทขายเพื่อ
ครับ ธรรมชาติ เอาทำกำไรแล้วปรับฐานแล้วก็ว่าง่ายๆครับ
ทำกำไรถูกไหมฮะคุณซื้อไว้แล้วคุณช้อนไว้ถึงเวลาคุณต้องขายเพราะฉะนั้นถึงจังหวะที่เขาเทขายและประกอบกับเรื่องของอเมริกาปรับนโยบายทางด้านการเงินทำให้เงินตอนนี้นะแทนที่เมื่อก่อนเงินอเมริกาไหลเข้าทำให้เงินบาทแข็งแล้วเราปรับดอกเบี้ยนโยบายด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้เงินมันไหลออก
ไหลออก
นะเพราะฉะนั้นช่วงต้นเวลามันรอมันเร็วฮะหุ้นก็ร่วงเงี้ยเป็นปกติแล้วมันไม่ใช่อย่างที่คุณไม่บอกมันไม่ใช่แค่ในประเทศไทย
ตกใจ ครับทั่วโลก
มันร่วงเพราะว่ามันเกิดจากนโยบายเศรษฐกิจอเมริกา
ใช่
นะฮะแล้วก็บังเอิญของเรานี่มีไอ้พวกช้อนซื้อบวกเข้าไปอีก
รอ
ไอ้พวกการเมืองบวกเข้าไปอีกนะ
เข้าไปอีก ตกเข้าไปใหญ่
ตกเข้าไปใหญ่เลยเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรหรอกสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ
แต่ สวิงสวายเนี่ยว่าศัพท์อย่างนี้เยอะนะก็ยังมีข่าวเพิ่มเติมกันเยอะเกี่ยวกับรัฐประหารสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าถ้าจริงเราจะพูดเล่นในเนี้ยนะมันก็มันข่าวที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอยากจะชวนคุณโด่งคุยไฮไลท์สำคัญ
ใช่ ครับ
เกี่ยวกับหน้ากากวีปะทะกับวีระธีรพัฒนานนท์
ยังไงฮะผมตกข่าวนะเนี่ย
ค่ะ ก็บังเอิญมีคนทำกิจกรรมท่านหนึ่งครับ
ครับ
บอกว่าเขาไปร่วมเขาโทรไปในรายการของคุณวีระธีรพัฒน์
อ๋อครับครับ
นะคงได้ยินนะแต่นี้คือเจตนาจะโชว์พาวละอันนี้ผมจับประเด็นนะว่าเอ้ยผมไปหน้ากากวีมาอาจารย์นะจะรายงานตัวจะโชว์พาวข้าไปมาเลยอาจารย์ธีรพัฒน์เขาถามว่า
ครับครับ ฮะ
อาจารย์วีระธีรพัฒน์ที่จริงคือนามสกุลธีรพัฒน์ธรานนท์ยาวนะเขาตัดสั้นๆก็เขาก็เลยซักประเด็นนะครับว่าไปทำไมรู้ไหมว่าไปทำไมอย่างเงี้ยนะคือ
ครับ ไอ้นั่นไปไม่เป็น
ไปไม่เป็นเลยตอนนี้คำถามประโยคยอดฮิตก็คือคุณแยกออกไหมระหว่างระบอบทักษิณกับหม้อหุงข้าว คือพยายามทำเป็นการจับประเด็นว่าหม้อหุงข้าวคุณรู้ไหมระบบทักษิณคุณรู้ไหม
แยกออกไหม
ถ้าคุณรู้ว่าสองอันนี้ต่างนะคุณจะเข้าใจว่าที่คุณกำลังทำนะคุณกำลังเดินไปในทิศทางที่มันผิด นะอันเนี้ยประเด็นเนี้ยนะทุกประเด็นทุกรายการรู้สึกจะจับไปประเด็นพูดนะแล้วก็คนเนี้ยจะมีโทรเข้ามาคุยกับอาจารย์วีระในรายการ97คุยกันอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วนะ
ก็เป็นประเด็นที่ว่าในอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ครับมันเป็นประเด็นซึ่งแบบ
ทีนี้คุณวันนี้เหลือ
เงิบ สับคำนี้ครับเงิบ
ไม่ถึง 1 นาทีแล้วคุณ
1 นาทีครับ
แล้วเอกยุทธ์อัญชันบุตร อาทิตย์ที่แล้วนี่แย่งพื้นที่ข่าวหมดเลยฮะ ผมไปหาข่าวมีแต่ข่าวเอกยุทธ์
สัปดาห์นู้นเท่งเถิดเทิง
เอาสรุปง่ายๆได้ไหมเพราะว่า
สัปดาห์นู้นเท่งเถิดเทิง
เอาสรุปง่ายๆเวลาจะหมดเนี่ยนะหลายท่านก็บอกตกลงว่ายังไงฮะ
ครับ ตายเลยครับ
ชิงทรัพย์หรือฆาตกรรม
จริงครับ จริงครับแน่นอน
นะต้องการเก็บไหมเพราะอีกฝั่งบอกต้องการเก็บ คุณไปผมอยากหมอพรบอกหมอพรทิพย์ง่ายๆ
หมอบอดี้
นะฮะ
ครับ
คุณหมอครับผมจะฆ่าคนนี้ผมต้องพาไปแห่รอบเมืองเลยครับคุณประยุทธ์ <laughs> คุณเอกยุทธ์กำลังจะตายเลยนะถ้าผมต้องการฆ่าคุณบิ๊กบัฟเนี่ยผมต้องพาคุณเอกยุทธ์ไปบ้านเขาทำไมฮะ
ครับ เออ
ผมต้องพาคุณเอกยุทธ์ไปสนามบินดอนเมืองสนามบินสุวรรณภูมิผมต้องไปเบิกเช็คทำตะบวยอะไรฮะแล้วผม
ขับรถยาง
<laughs> พาวนรอบเมืองฮะ คือถ้าเขาจะเก็บคุณเอกยุทธ์เนี่ยนะฮะ เสร็จตั้งแต่คืนนั้นแหละครับ
ครับ
หายไปแล้วผมบอกไอ้นายที่เป็นคนโดนจับคนขับรถเนี่ยมันจะหายไปพร้อมคุณเอกยุทธ์
ใช่หายไปทั้งรถทั้งคนนี่แหละครับว่าใช่ไหม
คุณจะเหลือแต่รถตู้ฮะ
ครับ
ใช่ไหมครับคุณหมอครับ
แล้วหาไม่เจอ
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวหมอยืนยัน
อย่ามามั่ว
หมอยืนยันว่า
นะ คุณอยู่กับคดีเหล่านี้เยอะผมพูดสั้นๆแค่นี้
หมอพิสูจน์ได้ด้วยคดีตัวนี้ด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
GT
คือคนบ้าเท่านั้นแหละครับจะทำแบบนั้นนะฮะคนดีๆก็ไม่ทำแล้วครับจะฆ่าคนต้องพาแห่รอบเมืองเนี่ยนะ
200 นะวางแผนเก่งมาก
ถูกไหม ก็เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการเงิน นะครับแล้วก็ท่านทางตำรวจก็ออกมายืนยันแล้วหลักฐานแล้วดีที่สุดคือคุณเฉลิมบอกว่า
ต้องการชิงทรัพย์แล้ว คุณจะเหรอ
มาเลย
ครับออกหนังสือเชิญนะ
<laughs> เชิญมา
เอามาเชิญมาพบตำรวจหน่อยมาให้
นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้หมดประเด็นนะ
จบ
เอกยุทธ์เนี่ยนะครับก็คือไปรับคนขับรถเข้ามาโดยว่าหวังว่าจะเอามาเป็นมือปืนปกป้องตัวเองนะฮะไว้ใจรับแค่6 เดือนแต่ไอ้นี่ครับไปดูประวัติก่อน
โอ้โหสุดยอดเลยมีคดีเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับตำรวจเข้าออกมาแล้วนะฮะชัดเจนครับครับ
นะ แหมปิดท้ายประเด็นด้วยคุณเอกยุทธ์อัญชันบุตรที่เสียชีวิตนะครับก็อโหสิกรรมกันไปนะครับเสียชีวิตไปแล้วนะครับรายการนินทาเมืองไทยนะครับในรอบสัปดาห์นี้ก็คงจะขอหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่นินทาเมืองไทยสัปดาห์หน้าครับวันนี้ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ